สวัสดีจ้า วันนี้จะพามากิน ลาบกุ้งหรือก้อยกุ้งของเราเองจ้า ไม่มีกุ้งฝอยไม่มีกุ้งอะไรทั้งสิ้น กินกุ้งทะเลจ้ะพี่น้องจ้าซิมก่อนอันดับแรกคำแรกแหกมัน มา อืม เปลี่ยนผักเปรี้ยว อืม ผักก็หลายพี่น้องโหระพา เพื่อนบ้านที่น่ารักให้มา ผักสดสดอืมผักอร่อยทุกอย่างอืมผักกาดหิน หรือว่า วาซาบิเมืองไทยของเรา อืมหินขึ้นดัง หินสมซื่อ อืม อืม อืมผักหลายอย่างพี่น้องจ้า แซ่บ อืม ผักอืม